มีอะไรเกิดขึ้น
ก็สวัสดีครับเอฟ
สวัสดีแล้วเหรอ
ซีทุกท่านนะครับ
<laughs> สวัสดี อ้าว สวัสดีก็สวัสดีเหมือนกัน
เออ เราจะเว้าภาษาพื้นบ้านเราเนาะ
บ่ พื้นบ้านเราคือภาษาอิหยัง
ภาษาอีสานเนาะ
ภาษาอีสาน
ก็คือภาษาลาวนั่นแหละ เอาตรงๆไปตรงมานะ
ลาวแท้แท้เขาก็บ่เว้าคือเราเดะประเทศลาวเขาบ่เว้าคือเรา
อีสาน บ่บ่ประเทศลาวประเทศลาวแท้ๆเขาจะสำเนียงบ่
เรา
บ่คือเรานะ
เราเว้า เราว่าแม่นเราเว้าลาวแล้ว เราไปฟังเขา เรายังฟังบ่รู้เรื่อง
มาบางบาง บางคำจะฟังบ่รู้เรื่อง
ฟังบ่รู้เรื่องใช่
อย่างผงชูรสเนี่ย ลาวเอิ้นว่าจั่งใดเจ้ารู้บ่
ผงนัว
แป้งนัว
โอ้ แป้งนัวแป้งนัว
เออเพียงนัว เพียงนัวเนาะ
อา
อ่า เอาจะไปเว้าถึงเขาเถอะครับ เดี๋ยวมันจะเกิด drama เพราะว่าหลายๆคลิปก็เกิด
อืม
drama ระหว่างลาวกับไทยเนาะ
บ่
ที่เป็นยูทูบเราบ่เป็น
เราบ่เป็น drama กับไผ
drama กับไผนะครับ เรา
มื้อนี้
เราต้องการแค่ความ ความสุขในการทำงาน ความสุขในการทำยูทูบเนาะ มื้อนี้เป็นหยังคือได้มา เฮ็ดค่ำแท้ มันมืดแบบนี้แท้นะ เป็นหยังน้อ
เจ้าคือบ่เบิ่งกล้องแหน่
เป็นหยังน้อ ก็เบิ่งอยู่นี่ล่ะ
บ่
อืม
ก็ฝนตก
เบิ่งอยู่
เจ้าบ่ฟังบ่เสียงเขียด
<laughs> ได้ยินเสียงเขียดบ่
เขียดกบร้อง
<laughs> มื้อนี้เราจะมีหยังมาคุยกับ เอฟ ซี ครูรัฐลองเว้าเบิ่ง
พอดีมื้อนี้ฝนตก ก็ออกไปหาวิวสวยสวยบ่ได้ก็วิวหน้าบ้านเรานี่ล่ะเนาะเป็นหน้าบ้าน
อืม
ตรงนี้ก็นั่งคุยกัน
อ่า
อ่า กินผลไม้ไปก็คิดได้ เออ มาถ่ายคลิปให้ อ่า เอฟ ซี ฟังมึงเบิ่ง
เนาะ เผื่อเผื่อเผื่อมี
เพื่อดู ก็ได
เอฟ
้ฟัง
ซี คิดฮอด <laughs> บ่คิดฮอดก็บ่เป็นหยังครับ <laughs> เนาะอืม
ใช่ก็ บ่เป็นหยังก็ฟังเสียงกบเสียงเขียดไปตามประสาบ้าน บ้านเราเนาะ บ้านเราอยู่กลางทุ่งนาเดะนี่ เสียงเสียงกบเสียงเขียด
ครับได้ ได้ได้ได้ยินเสียง เสียงกบเสียงเขียดเนาะพี่น้องเนาะ
อืม เพราะว่าหน้าตอนนี้หน้าสดมากก็เลย
อืม สดอีหลี
บ่ค่อยใกล้เข้าใกล้กล้องเพราะว่าหน้าสด
<laughs> นะครับก็เป็นสบายๆนะครับ
หน้าสดสบายสบายหน้าสดบ่ได้แต่งหน้าแต่งตาหน้าสด
บ่ได้แต่งหน้าแต่งตาเนาะ อาบน้ำใหม่ๆ ปกติก็ครูรัฐก็บ่เป็นคนมักแต่งหน้าเท่าใดเนาะ
เพราะว่าสวยอยู่แล้วจ้า
<laughs> จ้า
สวยอยู่แล้ว
โอเค
สวยอยู่แล้ว ก็ที่ถามว่างหั้นว่าเป็นหยังแม่นบ่เป็นหยังจั่งจั่งมาเว้าเรื่องพวกนี้เนาะเพิ่นว่า
อืม เออ เออๆ เนาะ
คนเราสิมีความสุขได้นี่ เจ้าว่ามันเกิดจากหยังแหน่ เขาบอก เพิ่นบอกว่าคนเราจะมีความสุขได้ จะต้อง หนึ่ง
อะไรเอ่ย
คิดบริสุทธิ์
อืม อะไรอีก
สอง พูดบริสุทธิ์
อา
เอ่อ คิดพูดแล้วก็ทำบริสุทธิ์ทุกอย่างนี่
อืม อืม
มันจะเป็นสิ่งที่ดึงดูดสิ่งที่เราต้องการเข้ามาหาเราเอง
อืม สรุป สรุป ให้ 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 ให้ตีความให้เนาะ
อืม
คืออันใดก็แล้วแต่ที่เราตั้งใจด้วยความบริสุทธิ์ บ่มีเลสไนในการกระทำแม่นบ่
แม่น
ก็หมายถึงการทำดีถูกบ่
ใช่ ถูกต้อง
การทำดีมันก็จะดึงดูดอิหยัง สิ่งดีๆเข้ามาเนาะ
อืม
อืม คือ
พลัง
คือตอนนี้เราก็คิดว่าเราจะเฮ็ดเรื่องดีๆเนาะ มีเรื่องดีๆก็จะมาบอก เอฟ ซี
อืม
ในการที่จะเฮ็ด ยูทูบไปนำกัน เอา ผมขอใช้คำว่าทำไปด้วยกัน เดินไปด้วยกันเนาะ แต่ใครจะสำเร็จมากกว่ากันไม่ว่ากัน
อืม
ทำทีหลังสำเร็จเร็วกว่าก็ได้ ทำก่อน
เราเรา เราทำไปด้วยกัน
อา เราทำไปด้วยกัน
แต่เราทำไปด้วยกันในที่นี้ก็คือ ไม่เกี่ยวกับคนที่เขาได้มหาศาลแล้วอันนั้นก็อีกระดับหนึ่ง
มหาศาลแล้วเนาะ ก็อีกระดับหนึ่ง
แต่เราจะชวนคนที่เขายังไม่เคยทำน่ะยังไม่
อืม
ยังไม่ทำ มาทำไปด้วยกันกับคุณครูรัฐ
มาทำมาด้วยกันกับคุณครูรัฐเนาะ มา
ใช่
มาคุยกันนะครับ คอมเมนต์ไว้ใต้ ใต้คลิปนะครับว่า
อืม
เราควรจะปรับอะไรกันนะ จะจะจะให้ครูรัฐกับ
เราจะทำยังไง
กับ อ่า คนอยู่ข้างครูรัฐเนี่ยคิดทั้งเบิด มันก็เป็นไปบ่ได้เนาะครับเพราะว่า
เป็นไม่ได้ ลองลอง ลองช่วยกัน
มัน
หลายความคิด
เรา เรา เราลองมาคอมเมนต์ คอมเมนต์ใต้คลิปเบิ่งว่าเฮ็ดจั่งใดไอ้ช่องมันจั่งจะเติบโตเนาะ
อืม เราโตไปด้วยกัน
เอ่อ เราโตไปด้วยกันเนาะ
เราจะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง
ใช่
อืม
อืม เพราะว่าอะไร หัวเดียวมันไม่ดี
อืม
ไม่ใช่ไม่ดี คือดี แต่ว่ามันยังดีไม่ที่สุดถ้าเกิดเรามีความคิดหลากหลายมารวมกันเนาะ
ความความคิด ความคิดอาจจะไม่แตกฉาน
อาจจะไม่แตกฉาน อย่าง อย่างมื้อนี้อะเนาะ อ่า เราเข้าประเด็นเลยบ่ เดี๋ยวมันจะเลยเวลาเราเนาะ
ก็เห็นเอฟ ซี เขาถามมามื้อนี้ ถามครูรัฐมาว่า
อืมๆ
เฮ็ดจั่งใดยอดวิวจั่ง จั่งขึ้นได้ดีจั่งจั่งขึ้นได้ดี
จั่งขึ้นเนาะ เป็นคลิป อา จะขึ้นได้ดี
อ่ามันมีบ่ช่วงช่องของคุณครูรัฐนี่ อ่าที่ยอดวิวแบบขึ้นพุ่งปู๊ด
ที่มียอดวิว
ๆ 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 มีบ่ ก็
อา
ก็ยอมรับว่ามี แต่บางคลิปก็บ่มี
บ่มี
แต่เรามาสังเกตเองเดะ
บ่มียอดวิว
เราศึกษาเองว่า
ใช่
เป็นหยังคลิปนั้นยอดวิวมันถึงปู๊ด
ปู๊ด ๆเนาะ
ๆ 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 ขึ้นไปเลย เอาลองคุณเป็นคนเว้า
อ่า เป็นเป็นคลิปที่สองที่เรา เราเว้าเรื่องการจะได้ยอดวิวเพิ่มเนาะ คลิป
อืม
คลิปที่ผ่านมาคลิปที่สี่เมื่อกี้เราก็เว้าไปแล้วว่า
อืม
นวัตกรรมใหม่เนาะ
อืม
ปรากฏว่าหลังจากเฮ็ดคลิปมาประมาณแปดเก้าร้อยคลิปนี่ล่ะ จำบ่ได้แล้วนะครับ <chuckles>
แปดเก้าร้อย มันก็น้อยเดะแปดเก้าร้อยคลิป
เนาะ มันมันน้อยๆอยู่เดะครับ
เออ
ตะ ตามหลักการเนี่ยเคยไปฟังผู้รู้หลายๆท่านเขาบอกว่า อ่า ลงคลิปทุกวันหรืออย่างน้อยๆอาทิตย์ละสามคลิปเนาะ
เดือนหนึ่งประมาณ สิบเจ็ดสิบแปดคลิป
อ่าประมาณนั้นคนที่เขาประสบผลสำเร็จเนาะ
อืม ก็บอกว่า
ถามว่าตอนนี้ช่องยูทูบของครูรัฐประสบผลสำเร็จบ่ ก็
ก็ระดับหนึ่ง
ระดับหนึ่ง หมายถึงประสบผลสำเร็จ
บ่บ่ขี้ร้ายเกินไป
บ่ขี้ร้ายเกินไปนะครับ
สำหรับรายได้เสริม
สำหรับรายได้เสริม แม่น บัดนี้เราจะมาเว้านะครับ เป็น เป็น อาจจะเป็นแนวทางให้หลายๆช่องที่ ที่ยังบ่มียอดวิวเนาะ กับผมก็บ่ได้เก่งกาจอิหยัง ครูรัฐก็บ่ได้เก่งกาจอิหยัง แต่ว่าอาศัยที่บอกว่า อาศัยที่บอกว่าทำมาหลายๆคลิปแล้วสังเกตคลิปในช่องตัวเองน่ะ คลิปใดมันเกิดยอดวิว คลิปใดมันบ่เกิดยอดวิวเนาะ ก็
เอาคลิปที่มันเกิดยอดวิวก็แล้วกัน
เอาคลิปที่มันเกิดยอดวิว ข้อหนึ่งคือทำคลิปตามกระแสเนาะ
กระแสแบบใด
กระแสแบบใดแม่นบ่ครับ อิหยังกำลังดังช่วงขณะนั้นเนาะ ผมยก
อิสราเอลยิงกันบ่
อันนี้ก็ได้ครับ ตอนนี้คือคลิปสงครามเนี่ย โอ้โห ยอดวิวดีมาก แต่ว่าช่องครู Ratwadee ไม่มีความรู้ตรงนั้นเนาะ คลิปสงครามตอนนี้
อืม
ยอดวิวดีมากเลยนะครับถ้าใครทำคลิป
แต่เราไม่ลงเพราะว่ามันไกล
สงครามช่วงนี้
ไกลเกินไปเรา
ใช่มัน
เรารู้ไม่จริง
เราไม่มีข้อมูลเรารู้ไม่จริงเราไม่ลงเนาะ
อืม อืม
แต่คลิปที่เขาทำเรื่องช่องสงครามไปดูได้เลยครับทุกช่องเลยเกาะกระแสสงครามเขารู้จริงเขาจะได้ยอดวิวเป็นหมื่นๆเป็นแสนๆเลย
ก็แสดงว่า
ก็แสดงว่าเขาทำตามกระแสนี่ครับ
กระแส
สิ่งที่ที่จะให้เราได้ยอดวิวก็คือกระแสวันนี้เราจะมาพูดเรื่องกระแสเนาะนี่แหละครับทำไปเลยถ้าช่วงนี้ขณะนี้มันเกิดกระแสอะไรขึ้นเราทำตามกระแสนะครับเราได้ยอดวิวแน่นอนไม่มากก็น้อยอย่างช่องครูรัฐยกตัวอย่างที่เราทำตามตามกระแสคือตอนนั้นพระพุทธเจ้าเสด็จมาเนาะพระบรมสารีริกธาตุเสด็จมาที่ประเทศไทยใช่ไหม
อืม ที่จังหวัดอุบล
ที่จังหวัดอุบลราชธานีด้วยเนาะ
หลายจังหวัดอยู่กระบี่เชียงใหม่
และหลายจังหวัดนะครับเสด็จมาที่
อย่างงี้แต่เราอยู่อุบล เราเลยได้ถ่ายที่อุบล
กรุงเทพแล้วก็เสด็จไปที่เชียงใหม่เนาะแล้วก็มาที่อุบลปรากฏว่าครูรัฐอยู่ที่อุบลเนาะ
แล้วก็มาที่อุบลนะคะ ก็เลยได้ไปถ่าย
เราก็เกาะกระแส
ยอดวิวสูงมาก
ยอดวิวสูงมากคลิปพระบรม
เดือนเดียวอา สุดยอด
เป็นหมื่นก็มีเนาะคลิปของเรานะในช่วงนั้นนะครับคลิปนะนั่นก็คืออีกช่องทางหนึ่งที่จะทำให้คลิปได้ยอดวิวได้คนติดตามก็คือเกาะกระแสนะครับแต่คนติดตามจะยั่งยืนหรือไม่ยั่งยืนเนี่ยมันก็เราต้องลงคลิปเรื่อยๆนะครับคนติดตามเขาจึงจะอยู่กับเรานะครับถ้าติดตามแล้วเราไม่มีอะไรใหม่ไม่มีคลิปใหม่ออกไปเลยนะครับคนติดตามอาจจะหายได้
ใช่ อืม เราเกาะกระแส อาจจะออก
อาจจะออกไปนะครับ
อืม
อ่ะหลายๆคนมือใหม่ยังยังพวกเข้าอ่ะถือว่าเป็นมือใหม่นะครับยังบ่ประสบผลสำเร็จเนาะถือว่าเป็นมือใหม่หลายๆคนเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดไปยอดผู้ติดตาม
โดด
สมมุติมันเพิ่มขึ้นมาอ่าร้อยคนหรือสองร้อยคนสามร้อยคนจังซี่อยู่บ่อยู่มื้อหนึ่งมันพังวูบลงใจหายบ่ครับทุกท่าน
เคยเป็นบ่
เคยเป็นช่องผู้รักก็เคยเป็นช่องท่านเคยเป็นบ่นะครับ
พัง เคยพังเป็นร้อยคนเลย
อ่าเคยพัง
บึ้มลงเลยแม่นบ่
คนติดตามน่ะเคยพังเป็นร้อยหมายถึงหายไปร้อยคนในชั่วแค่ข้ามวันข้ามคืนแค่นั้น
ข้ามคืน
มันเกิดอะไรขึ้นเราจะมาวิเคราะห์กันไหมนะครับ
อืม
<laughs> อันนี้อันนี้บ่ฮู้สาเหตุเพราะว่า เอ ไอ นี่เพิ่นเก่งแรงเพิ่นบ่ให้เราจับทางได้เลยนะครับสิ่งที่เราสามารถประเมินได้ก็ก็ก็อย่างที่เว้าให้ฟังก็คือกระแสในมื้อนี้เราจะเว้าเรื่องกระแสอันนี้กระแสแน่นอนครับคือช่อง YouTube เนี่ยเพิ่นจะมีเพิ่นจะมีอ่าช่อง YouTube Studio นะครับที่จะวิเคราะห์คลิปของเราว่ามันเป็นแบบไหนเนาะเพิ่นจะมีบอกว่าคลิปนี้มาจากการแนะนำของทาง YouTube เองคลิปนี้มาจากฟีเจอร์การเรียกดูอะไรประมาณนี้นะครับคลิปนี้ มาจากการค้นหาของ YouTube นั่นคือสิ่งที่ YouTube เพิ่นให้มานะครับ และสิ่งที่เพิ่นช่วยนะครับ เราไม่รู้ว่า เอ ไอ ของ YouTube นี่ชอบแนวไหน เราจับไม่ได้ แต่ที่ทำมาประมาณ เก้าร้อย คลิปนี่ก็ที่รู้ๆก็คือเราต้องทำคลิปใหม่นวัตกรรมใหม่ คลิปที่แล้วได้พูดไปแล้วเนาะ คลิปนี้เรามาเกาะกระแสนะครับ เกาะกระแสได้ยอดวิวแน่นอน แต่จะได้มากได้น้อยเนี่ยขึ้นอยู่กับความสามารถของเราความสนใจในการทำคอนเทนต์ของเราด้วยนะครับ ก็
ก็คง
เป็นไง พอ
ก็พอ
พอจะเข้าใจไหม
พอพอจะเข้าใจลางๆ
<laughs> เนาะ พอพอที่จะ
พอจะคำทาง
เป็นแนวทางของพวกท่านมือใหม่อย่างเราได้ไหม ที่จะ
ก็พอจะคำทางได้ไหม
เดินไปด้วย กัน พอจะคำ
คำทางคำทางไปได้ก็อย่าลืม
ทางได้ไหมที่เราจะทำยอดวิวเนาะ
อย่าลืมนะคะ
หนึ่ง สาเหตุหนึ่งที่เราทำยากไปได้ยาก เพราะหนึ่งเราไม่ใช่คนดัง เราไม่ใช่อินฟลูเอนเซอร์นะครับ เราไม่ใช่คนดังเนาะคุณละเนาะ
ใช่ใช่
นี่แหละคือ แต่คนดังสมมุติเป็นดารา หรือเป็นลูกลูกดารา เป็นพ่อดารา แม่ดารา เป็น
เป็นคนดังเป็นคนที่คนที่สังคมรู้จัก
เป็นญาติคนดังอ่ะ เป็น ใช่ เป็นคนที่อยู่ในวงการบันเทิงมาก่อน คลิปเขาจะไปได้ดีมากๆเลย แต่เราไม่ใช่คนดัง เพราะฉะนั้น
เราโนเนม
เราถือว่าโนเนม ถ้าเราประสบผลสำเร็จนี่มันอะไรที่สุดยอดมากๆเนาะ
และเราก็ศึกษาเองทุกอย่างนะคะ
อืม ก็เราไม่ได้เก่ง ครูรวดีก็ไม่ได้เก่ง ผมก็ไม่ได้เก่งนะครับ เราอาศัยประมวลในสิ่งที่ทำมาแล้วมาบอกกัน แล้วก็ไม่ได้หมายความว่าคิดเอง บางอย่างก็ไปฟังช่องอื่นมาเหมือนกันเนาะ
ศึกษามา
ศึกษามาเหมือนกันนะครับ ต้องยกให้อีกท่านหนึ่งเหมือนกัน ต้องให้เครดิตท่าน ก็คืออาจารย์เสกสรรปั้น YouTube เพิ่นบอกว่าถ้าอยากประสบผลผลสำเร็จก็คืออยากเป็นยูทูบเบอร์ต้องลงมือเฮ็ด แม่นบ่ อาจารย์เสกสรรว่าเนาะ
อยากเป็น ยูทูบเบอร์ต้องลงมือเฮ็ด
ลงมือเฮ็ดประมาณเนี่ยครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็
อย่าลืมนะคะ
อย่า <laughs> ลืมให้กำลังใจครูรัฐด้วยนะ
<laughs>
ช่องครูรัฐด้วยนะ
คิดบริสุทธิ์ทำบริสุทธิ์แล้วก็พูดบริสุทธิ์นะคะ
อืม อ่า ใช่ ให้ด้วยความจริงใจเราก็จะได้รับการจริงใจกลับมาเนาะ
ให้ด้วยความ ติดตามให้กำลังใจซึ่งกันและกันคุณครูรัฐอยากเสียภาษีมากๆกับ
ซึ่งกันและกันนะครับ อืม
รายได้จาก YouTube นะคะ
ครับ
ช่วยกันให้กำลังใจกันนะคะคอมเมนต์มาเยอะๆเลยนะคะ
ช่วยกันให้กำลังใจกันแล้วครับ อย่าลืมคอมเมนต์มานะครับ มีคำแนะนำอะไรเราก็มาปรับเข้าไปด้วยกันนะครับ เป็นแนวทางด้วยกัน อ่ากำลังใจสำคัญที่สุด กำลังใจได้มาจากไหน ได้มาจากยอดวิว ได้มาจากคอมเมนต์ใต้คลิปนะครับ สำหรับคลิปนี้เราครูรัฐขอลา เอฟ ซี แค่นี้ก่อนเนาะ พรุ่งนี้ค่อยเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ
ค่ะกันใหม่ ถ้าพรุ่งนี้ฝนไม่ตกเราก็ไป
เราจะไปที่วิวสวยๆเนาะ
ชมชมวิวสวยๆหน้าบ้านเรานี่เอง
<laughs> วัน วันนี้ก็
หลังบ้านเรานี่เองโอเคค่ะ
มันฝนตกนะครับ เราก็เลยทำอยู่ที่บ้านนะครับคลิปนี้ก็ขอให้
โอเค ขอค่ะ
ทุกท่านประสบผลสำเร็จในสิ่งที่ทำสิ่งที่หวังนะครับ อยากได้ยอดวิวก็ขอขอให้ได้ยอดวิวนะครับ ครู Ratwadee ก็อยากได้ยอดยอดวิวก็อยากจะขอยอดวิวจาก เอฟ ซี เช่นกันเนาะ ว่าไงครูรัฐ
ค่ะก็ ก็ข้อขอแค่นี้ก่อนคลิปนี้นะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะอย่าลืมกดติดตามนะคะให้กำลังใจซึ่งกันและกันขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ